ในประเทศอาร์เจนตินานะครับมีภาพ Street View ชวนน่าสงสัยและมีความลึกลับให้เราไขปริศนานะครับถ้าเกิดเราซูมมาที่ตรงนี้จะเป็น โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับแล้วเรา Street View ลงไปเนี่ยนะครับเรานะครับจะพบกับพลังงานลึกลับนะครับที่เกิดขึ้นบนฟ้าไม่ว่าจะทางนี้นะครับหรือทางนี้นะครับและสิ่งที่ทำให้เราขนลุกไปกว่านั้นคือ สภาพแวดล้อมที่เราได้เห็นนะครับมันเป็นโบสถ์นะครับเป็นเหมือนแบบสุสานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเจ้าพลังงานลึกลับนี้นะครับก็ดันเกิดในสถานที่แบบนี้ทำให้เราชวนสงสัยมากว่าสิ่งที่มันถ่ายติดมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ถ้าผู้ชมลองสังเกตดีๆมันเหมือนแบบว่าตรงนี้คือหัวตรงนี้คือตัวแล้วก็มีดอกบัวรองข้างล่างอะไรแบบนี้เราสามารถจินตนาการได้ท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะพาไปดูมาริโอนะครับที่อยู่ในโปแลนด์นะครับถ้าเราซูมมาที่ถนนเส้นนี้นะครับแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับแล้วเรามาตามหามาริโอกันนะครับว่ามาริโออยู่ที่ไหนมาริโออยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพวาดนะครับที่ ทำให้เป็น Easter egg ว่ามามีมาริโออยู่บนตึกแห่งนี้ด้วยนะครับตึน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 มาวันนี้จะพาไปดูตู้น้ำร้อนไม่ไหวแล้วนะครับที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเราซูมมาบนถนนเส้นนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับตู้กดน้ำอันหนึ่งที่แบบว่าร้อนไม่ไหวแล้วละลายดีกว่านะครับเนี่ยเป็นตู้กดน้ำนะครับสไตล์ละลายลงพื้นนะครับสามารถดอดใช้งานได้จริงเลยนะตู้กดน้ำแบบนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยหาได้นะครับเยอะแยะมากมายแต่ตู้กดน้ำที่ละลายแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับน่าสนใจจริงเลยนะครับ ดีไซน์โคตรดี
6 เรื่องที่น่าสนใจ 1. ในปี 2015 เราค้นพบแหล่งน้ำใต้ดินที่ใหญ่กว่ามหาสมุทรถึง 3 เท่า 2. ใต้ท้องทะเลมีซากเรือมากกว่า 3 ล้านลำ 3. สมบัติที่จมอยู่ใต้ทะเลทั้งหมดคิดเป็นมูลค่าถึง 60,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1.8 ล้านล้านบาท หรืออาจมากกว่านั้น 4. ตู้คอนเทนเนอร์สาบสูญไปในท้องทะเลอย่างน้อย 10,000 ตู้ต่อปี 5. ในจุดที่ลึกที่สุดพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ สัตว์ทุกชนิดที่เกิดที่นั่นต้องอยู่ในวัฏจักรในการเป็นอาหารกันและกัน นั่นหมายความว่าพวกมันต้องกินกันเอง เรื่องที่ 6 แม้แต่ใต้ท้องทะเลจุดที่ลึกที่สุดในโลกก็ยังสามารถพบถุงพลาสติก ซึ่งเป็นขยะจากมนุษย์ มีการรายงานการค้นพบถุงพลาสติกณจุดที่ลึกที่สุดในโลก ใครจะไปรู้ถุงพลาสติกใบนั้นอาจเป็นของคุณก็ได้
ภาพถ่ายติดวิญญาณสุดหลอนในรัฐสภาของอาร์เจนตินานะครับบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากถ้าเราซูมมาที่ตึกรัฐสภาตรงนี้นะครับเป็นที่ทำการของแบบว่ารัฐบาลเลยนะครับเราซูมมาที่พื้นที่ตรงนี้นะครับและหันไปด้านหลังนะครับเราจะพบกับภาพถ่ายติดวิญญาณที่เหมือนเป็นเด็กแต่ก็ไม่ใช่เด็กเพราะใส่รองเท้าส้นสูงและเหมือนจะเดินทะลุกำแพงด้วยไม่มีใครออกประตูมาและจะเดินตรงไปโดยที่ไม่มีประตูละครับ อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากเพราะว่าปกติเดินมาก็จะเดินเลี้ยวหรือเดินไปทางไหนสักที่ไม่มีใครที่จะเดินชนกำแพงแต่ภาพถ่ายนี้เหมือนเขากำลังจะเดินชนกำแพง มีแต่เรื่องที่อธิบายไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่านี่เป็นเพียงแค่ภาพผิดพลาดของ Google Street View เพียงเท่านั้นก็ คอมเมนต์บอกไปได้เลยนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และถ้าเกิดใครว่านี่ต้องเป็นวิญญาณแน่ๆนะครับ สามารถกดไลค์กันมาได้เลยนะครับ ในโลกของเรานะครับ มีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์แปลกๆมากมายนะครับ แต่ในสหรัฐอเมริกาก็มีอีกภาพ Street View หนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นรถแปลกๆอีกหนึ่งคัน ถ้าเราใช้ Street View มากระโดดมาที่ตรงนี้นะครับ และหันไปทางส่วนตรงนี้ เราจะพบว่ามีปั๊มแห่งหนึ่งนะครับที่มีรถแปลกๆจอดอยู่นี่ต้องย้อนเวลามาในปี 2022 เลยพบว่ามีรถคันหนึ่งนะครับที่ มันเป็นด้านหน้าทั้งสองข้างมาประกบกัน ไม่รู้ว่าจะขับไปด้านหน้าหรือจะขับไปถอยหลังแต่บอกได้เลยว่าถ้ารถคันนี้ขับไปบนถนนนี้ต้องเป็นที่สนใจมากๆแน่ๆเลยนะผู้มันแปลกนะทั้งสองด้านเนี่ยเป็นด้านหน้านะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเฮ้ยหินผ่าครึ่ง ผ่าอย่างนี้เลยเหรอคุณปะหินผ่าครึ่งเราเนี่ยใครเคยดูดาบพิฆาตอสูรมั้งครับ
ตัดสินแพ้ชนะในชั่วพริบตา คมดาบของเราที่น่าจะฟันโดนหน้ากากของซาบิโตะ กลับผ่าหิน ออกเป็นสองซี่
ใช่เลยเนี่ยผ่าครึ่งแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมด้านรอบด้านอ่ะผมว่าต้องเป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรได้เลยที่ทันจิโร่ไปฝึก อยู่บนภูเขาอ่ะนะผู้ชม แล้วก็แบบฝึกจนสามารถผ่าหินได้อ่ะ ต้องเป็นอันนี้แน่เลยอ่ะอันนี้เป็นตำนานของญี่ปุ่นนะฮะ ที่แบบมีตำนานเกี่ยวกับการผ่าหินอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับจะพาไปดูน้าผีนะครับที่มาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาในส่วนตรงนี้เลยถ้าเราใช้ Street View ก็โดดลงไปนะครับ เราจะพบกับน้าผีแล้วก็เพื่อนของเขานะครับ มายืนแบบต้อนรับอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้หมู่บ้านใครเอาโครงกระดูกมาตั้งเหล่านี้เข้ามาตอนกลางคืนหลอนตายเลยนะครับแบบว่าเอ้ยเรามาบ้านเพื่อนดีกว่านะครับเพื่อนนัดมาบ้านนะครับพอผมขับรถตรงนี้ปั๊บเห็นอันนี้ปั๊บนะครับถ้าเกิดมันขยับได้ขึ้นมาปั๊บนี่ครับมันตีโค้งแล้วก็เลี้ยวหัวออกไปเลยครับ <laughs> น่ากลัวที่สุดในปี 2024 นะครับผมยกให้พิกัดนี้เลยพอดีไปเจอมาวงกลมที่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับของสหรัฐอเมริกาใจกลางทะเลทรายตรงนี้ เมื่อเราซูมลงมานะครับเราจะพบกับดวงตาคู่หนึ่งที่กำลังจ้องมองมา ซึ่งเรามองลงไปนะครับเรานะครับด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยเราจินตนาการและเห็นได้ชัดว่ามันสยดสยองด้วยภาพพื้นสีเลือดหมูนะครับและสิ่งรอบข้างทำให้ดวงตาอันนี้มันดูสมจริงสมจังมากขึ้นนะครับใครเคยดูเรื่องไอ้นี่กันบ้างฮะ Attack on Titan นะครับ ตาที่อยู่บนกำแพงอ่ะนี่เลยนะครับใครจะรู้ว่าจะมียักษ์นะครับถูกฝังอยู่ที่นี่นี่จินตนาการแบบให้มันลึกลับไว้ก่อน ดวงตาคู่นี้นี่ครับมองยังไงเนี่ยก็น่าขนลุกสยดสยอง เหมือนมันกำลังจ้องมองกล้องดาวเทียมขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ มาครับวันนี้นะครับจะพาไปดู Street View แห่งความรักแถบที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาถ้าเราซูมมา บนนะครับสะพานอันนี้นะครับดูไปแล้วก็จะไม่เห็นจะมีอะไรเลยใช่ไหมครับจนกระทั่งนะครับเรากดสีเหลืองๆตรงข้างล่างนี้กดปั๊บเราจะเห็นนะครับว่ามันมี Street View รูปหัวใจอยู่2อันนะครับคือแบบว่าเขาตั้งใจทำเลยแหละไม่รู้ว่าเขาถ่ายยังไงใช้เรือลงไปถ่ายเรืออะไรยังไงลองลงไปดูมาว่าไอ้ Street View รูปหัวใจเนี่ยเขาลงไปถ่ายอะไรนะครับลองไปดูกันแต่พอผมนะครับพยายามที่จะใช้ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยกระโดดลงไปนะครับมันกลับไม่มี Street View นี้อยู่จริงอ่ะมันโดนลบไปแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่เหมือนมันเชื่อมต่อมาจากถนนอ่ะเราลองไปดูบนถนนเนี่ยลงได้ปกตินะครับแต่ในน้ำนะครับเราไม่สามารถลงไปได้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมซึ่งคิดได้เล่นแบบนี้นะครับถ้าเกิดคนใช้แบบ GPS เนี่ยมันจะสามารถพาเราเลี้ยวลงไปในน้ำได้หรือเปล่าอันนี้ก็แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเพราะ Street View นะครับมันแยกออกจากแผนที่เส้นหลักนั่นเองนะครับเห็นไหมไม่มีรูปหัวใจแล้ววันนี้นะครับเราจะพาไปดูความลึกลับน่าสนใจของภาพถ่าย Street View ที่สหรัฐอเมริกานะครับถ้าเกิดเราซูมมาในส่วนตรงนี้ของโลกเราแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปบนถนนเส้นนี้และเราหันนะครับมาทางนี้นะครับเราจะพบกับชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่นั่งอยู่นั้นนะครับใบหน้าของเขาเนี่ยนะครับดูไม่ปกติออกซะเลยท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไรกันบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยเห็นเป็นหน้าโมไอนะครับคนนี้มีหัวเป็นโมไอเรียกว่าน่าสนใจมากคุมหินแปลกประหลาดสามารถไปดูใน Google Map ได้โดยการ search ชื่อนี้เลยครับ Earth Pyramid of South Tyrol นะครับโดดลงไปได้ตรงไหนบ้างนี่นะครับโดดตรงนี้ได้ลงไปเลยจะเห็นไหมอยู่ตรงไหนนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนั้นครับท่านผู้ชมโดยสถานที่แปลกประหลาดที่ดูเหมือนเราอยู่ในหนังไซไฟนอกโลกแห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศอิตาลีเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีอายุมากกว่า 25,000 ปีมาแล้วซึ่งมันก่อตัวขึ้นในยุคน้ำแข็งเดิมทีแล้วแถบนี้เป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่มันถูกปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งและเมื่อเวลาผ่านไปธารน้ำแข็งบริเวณภูเขาลูกนี้ละลายลงก็จะมีก้อนหินอยู่ด้านบนและด้วยก้อนหินพวกนี้เองทำให้มันเป็นเหมือนร่มที่คอยปกป้องชั้นหน้าดินและเมื่อมีฝนตกลงมาทำให้มันกัดเซาะชั้นดินเฉพาะส่วนที่ไม่มีหินมาคอยบังไว้จึงทำให้มีการกัดเซาะดินบริเวณโดยรอบละลายสลายหายไปจนเกิดเป็นยอดเขาแหลมสูงชันอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ในป่านะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ มันมีความน่าสนใจแล้วก็ปนขนลุกอยู่น้อยๆเหมือนกันนะถ้าเกิดเราก็โดดไปที่ จุดตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าที่นี่นะครับมันเป็นป่าที่อยู่ริมถนนดูเหมือนไม่มีอะไรจนกระทั่งนะครับมีคนใน Reddit นะครับสังเกตเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่ในป่าตรงนั้น เห็นไหม รูปร่างคล้ายๆคนนะครับแล้วก็ กำลังจะเดินไปไหนสักที่หนึ่งและที่สำคัญเนี่ยมีสีขาวๆอยู่ที่รูปร่างหน้าตาพอจินตนาการได้ว่ามันคือวิญญาณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแบบไวๆแต่ถ้าเกิดมองรอบๆเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นป่าที่แบบว่าไม่น่าจะมีใครที่มาเดินป่าเล่นนะแต่ว่าภาพ Street View นี้กลับเห็นชายคนหนึ่งที่มองมาที่กล้องภาพ Street View เหมือนรู้ว่ารถ Street View กำลังผ่านอยู่ด้วยนะครับ ภาพแปลกๆชวนสยองขวัญนะครับเราสามารถเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่บนตึกในถนนเส้นนี้ได้ถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ และเราหันมาตรงนี้นะครับและเราย้อนเวลา ไปในปี 2007 นะครับ เราจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งห้อยอยู่โดยที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วเราก็ได้แต่คาดหวังว่ามันน่าจะเป็นหุ่นที่เอามาแขวนอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ดูกี่ทีก็ดูน่าสยดสยองนะครับทำไมถึงทำแบบนั้นท่านผู้ชมนะครับคิดว่ากล้อง Google Street View ถ่ายติดอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะพาไปดูปลาแก๊งเตอร์นะครับในบาหลีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราซูมมาดูที่ทะเลแห่งนี้จะมีภาพใต้น้ำหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าตกใจนะครับแล้วก็ความน่าสนใจมากๆเลยถ้าเกิดเรามาที่ภาพใต้น้ำนี้จะพบว่ามันมีปลามากมายเลยนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าก็สวยงามดีไม่เห็นมีเลยจนกระทั่งเรามาที่ภาพนี้นะครับเราจะพบว่ามันจะมีปลาอยู่แก๊งหนึ่งครับมองมาที่กล้องแล้วก็แบบว่ามีอยู่4ตัวนะครับเหมือนฟันเลี่ยมทองนี่คือปลาแก๊งสเตอร์พร้อมจะจู่โจมคุณโคตรน่ากลัวเลยคือปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่มันดูน่ากลัวมากเลยดูมันจ้องจะเล่นคุณนี่คือปลาแก๊งสเตอร์นะครับนักดำน้ำพวกนี้เขาก็ลงมาถ่ายกันนะครับดูดิ โคตรหล่อแบบว่าปลา taste ดีอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้แต่ละตัวเป็นภาพใต้น้ำภาพหนึ่งที่มีความน่าสนใจแล้วก็เห็นกี่ทีก็เฮ้ยทุกทีนะครับสำหรับปลาแก๊งเตอร์แก๊งนี้นะอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับและภาพ Street View เนี่ยก็ถ่ายติดอยู่บ่อยๆเหล่านี้เรามาดูในเม็กซิโกนะครับมีภาพ Street View อยู่ภาพหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วขนลุกเลยนะครับเราแบบว่ากระโดดลงไปในจุดตรงนี้นะฮะแล้วหันมาทางซ้ายเราจะพบว่ามันมีรถคันหนึ่งนะครับถูกกำแพงตรงนี้ถล่มใส่นะครับแล้วรถเนี่ยแบนเลยนะครับเราหวังว่าจะไม่มีใครอยู่ในรถนะเพราะว่ากำแพงตรงนี้มันเป็นกำแพงที่ใช้หินแล้วก็ต่อขึ้นไปไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแล้วรถคันนี้ดันจอดอยู่ตรงนี้พอดีแล้วก็โดนถล่มใส่แบบเต็มๆเลยนะครับแล้วดูด้วยว่าเขาเซ็นเซอร์อะไรไม่รู้นะครับหวังว่าในนั้นจะไม่มีอะไรอยู่นะเห็นแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะครับประตูวาร์ปข้ามมิตินะครับอาจมีอยู่จริงก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเราดู ภาพ Street View บนถนนเส้นนี้นะครับ แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปในจุดสิ้นสุดของทางตรงนี้นะครับ เราจะสามารถมองเห็นประตูมิติได้ครับนี่ นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นถนนนะนี่ถนน แต่ว่ามีประตูทะลุมิติอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรามองดีๆ เราจะได้เห็นเลยนะครับ ว่ามันเป็นแบบว่าความผิดพลาดของภาพที่ดูเนียนมาก ราวกับว่าตรงนี้เป็นประตูมิติอย่างนั้นเลยครับก็เถิบไปนิดนึงก็เห็นได้ว่ามันหายไปแล้วนะครับแค่เฟรมเดียวเท่านั้นนะครับที่อยู่ตรงนี้นะแล้วประเด็นคือพอเราออกจากจุดนั้นแล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถกลับไปภาพนั้นได้อีก เราสามารถไปพิกัดเมื่อสักครู่นี้ผ่านลิงก์ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถแบบว่าเห็นภาพจากการเคลื่อนที่ไปเจออะไรแบบนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นประตูมิติของจริงอ่ะต้องเข้าผ่านลิงก์เท่านั้นนี่เข้าลิงก์แบบนี้แล้วก็จะเจอประตูมิตินะครับ ว้าว รู้จักรถโรงเรียนกันหรือเปล่าครับรถโรงเรียนคันสีเหลืองๆนะครับ มักจะเห็นในสหรัฐอเมริกาอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถโรงเรียนแบบพิเศษนะครับ ถามว่ามันพิเศษยังไงอย่างนั้นเหรอเราลองไปดูนะครับ เราจะพบว่ามันมีรถโรงเรียนอยู่อันหนึ่งครับที่มันเป็นตีนตะขาบนะครับ นี่คือรถถังผสมรถโรงเรียนนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันใช้ได้จริงนะถ้าเกิดมันใช้ได้จริงนี่จะโคตรแบบว่าสุดยอดเลยนะครับ แบบว่ารถคันนี้มารับที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเป็นรถโรงเรียนตีนตะขาบนะครับ เหมือนรถถังอะนะฮะเท่จัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรอะครับมาตั้งโชว์หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆแบบว่าถ้าเคยใช้งานได้จริงนี่แบบนักเรียนต้องอยากไปโรงเรียนทุกวันแน่ๆเลยเพราะอยากขึ้นรถคันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูคิงคองยักษ์ปีนตึกในเกาหลีนะครับถ้าเกิดเราซูมมาที่ถนนเส้นนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ เราจะพบกับลิงยักษ์ตัวหนึ่งกำลังปีนตึกนะครับ ดูดิตัวยังใหญ่เลยครับกำลังปีนตึกขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูหน้าสินะครับ นี่คือลิงยักษ์ปีนตึกนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่าของจริงของปลอมนะก็เห็นกันอยู่โครงกระดูกมนุษย์นะครับ อยู่ใน ยาน UFO นะครับถนนบนถนนเส้นนี้มีอะไรแปลกๆให้เราดูถ้าเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ เราจะพบกับ โครงกระดูกหัวกะโหลกใส่ หมวกกันน็อกนะครับ และอยู่ในรูปทรงกลมอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็น UFO อะไรอย่างงี้ป่ะ เป็นการจัดแสดงศิลปะริมถนนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะ แต่ว่าก็น่าสนใจดี ใครรู้บ้างว่าครับจะว่าไอ้สิ่งนี้คืออะไร คอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับ มาฮะวันนี้นะครับจะพาไปดูรถ Cybertruck นะครับเทสลา Cybertruck ที่อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับ แต่ Cybertruck ลำนี้นะครับ อาจจะเป็นต้นแบบของ Cybertruck ของจริงก็ได้นะครับ เพราะว่า Cybertruck อันนี้นะครับ มันเป็น Cybertruck รุ่นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาใช้สแตนเลสนะครับ เชื่อมครอบรถโบราณนะครับ คันนี้ก็จะไม่รู้อาจจะมีราคาแพงกว่า Cybertruck ของจริงก็ได้นะครับ นี่คือรถ Cybertruck โบราณนะครับ